วันนี้ก็พามา เดินเที่ยว ฝั่งสวนลุมพินีครับผม ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนาะ บริเวณ ในสวนลุมพินีก็ สถานที่กว้างขวางเนาะ ส่วนมากก็มีคนต่างชาติมาเยอะแยะ มองดูร่มรื่นดีครับผม สถานที่ก็สวยครับ เขาจัดสวยดีครับผม มีดอกไม้สวยๆ พาเดินเที่ยวชมครับผม ก็มีที่นั่งเป็นจุดเป็นจุดเป็นระยะเนาะ ตามร่มไม้เนาะ บรรยากาศดีมากครับผม พามาเดินชมครับ เย็นสบายครับผม บรรยากาศดีครับแถวนี้ ฝั่งนี้เขาก็ จัดสวน ได้สวยครับผมตรงนี้มีก้อนหิน มีเยอะแยะเลยฝั่งนี้ ดอกไม้ตรงนี้ก็จะสวยนะครับ ดอกกล้วยไม้เนาะ สวยงาม บรรยากาศร่มรื่นมากครับผม มีน้องเมียวด้วยนะ ข้างทาง บรรยากาศดีครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆครับผม มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น ตรงนี้ก็จะมี ต้นกล้วยไม้สวยๆครับผม สวยครับผมตรงนี้ พุ่มใหญ่มากเลยครับ กระถางพุ่ม ดอกกล้วยไม้พุ่มนี้สวยมากครับผม พุ่มใหญ่ล้อมกอ ล้อมต้น ใหญ่มากครับผมสวยงาม ดอกสีขาวเขาก็สวยครับผม แล้วดอกใหญ่ด้วยครับ ดอกใหญ่มากเลย พุ่มนี้ก็สวยครับผม มีสามพุ่ม มีแต่พุ่มใหญ่ๆและสวยด้วยครับ สวยงามทุก ทุกพุ่มเลยครับ ตรงนี้สวยมากๆเลยครับผม สำหรับ พุ่มดอกกล้วยไม้ครับผมสวยงาม